กเนาะ
เออแต่นางหล่อนะขึ้นกล้อง
ใส่เสื้อสีม่วงเลยอะ
ข่าวว่าก
ใครใคัรฆ่านาง
น
แต่
เออ
อ่ะใส่สีม่วง
ผอมอ่ะน้องกันผอมใช่
ใช่แล้วก็อ่ามัดหมี่ด้วยนะคะสัมภาษณ์มัดหมี่ก็มัดหมี่ก็เนี่ยแหละจ้าจ๋าในเรื่องก็ตอนนี้เป็นแฟนกับปันอยู่แต่ว่าพ่อไม่รู้แต่ก็เต๋อก็จะมีจุดเปลี่ยนพลิกผันอยู่นะคะค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวว่ามัดหมี่จะ return กันเนมประการด้วยนะคะ
เหรอนางสะบัดบ๊อบใส่กันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เนมก็ไม่เอาแล้วนะ
น่า อุ้ย
ไม่รู้ใครไม่เอาใครนะจุดเนี้ย
นะเอออะแต่สตูใหม่หนาวมากจริงๆนะเราไปดูน้องกันตอนสัมภาษณ์เลยละกันแล้วก็มัดหมี่ต่อเบรกกันไปค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเอาใจดิคอมดิ
ค่ะ
comedian ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเก็บตกให้ดูด้วย
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันด้วยว่าใครจะได้เสื้อเนาะ
ใช่นะคะอย่าลืมตอบนะคะยายาณเดชน์จะมีละครคู่กันเรื่องอะไรเรื่องนี้หรือเปล่าเนาะ
จ้า
ไปดูกันเลยค่ะเซตนี้ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่กองลูกพี่ลูกน้องนะคะแต่ว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนอุ้ยตาย ทนทันวา บรรยากาศจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นสตูดิโอใหม่ค่ะ X Studio ซึ่งเป็นสตูใหม่แล้วก็นักแสดงยังเหมือนเดิมนะคะก็ ดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเที่ยวกองอีกแล้วค่ะ ระหว่างรอเข้าฉากเป็นไงบ้างคะสตูดิโอใหม่นี่เพิ่งมาวันแรกเลยเขา
ครับก็เป็นสถานที่ใหม่ที่เพิ่งมาถ่ายเป็นเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เป็นครั้งเป็นวันที่สองนะครับก็รู้สึกรู้สึกเอ่อถึงความสะดวกสบายครับเพราะว่ากว้างขวางมากนะครับผมมีหลายสตูมากก็
ค่ะ อ๋อเหรอคะ เปลี่ยนไป ค่ะ อืม
ก็สะดวกสบายดีครับผม
ค่ะพี่โน่ล่ะคะบ้านใหม่เนาะ
ชอบมากครับ ชอบ ชอบที่นี่มากเพราะว่าเออ ตอนนี้ไม่มีฝุ่นเลย
โอ้ใช่
ครับยังยังใหม่อยู่แล้วก็หายใจสะดวกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็เออไม่แออัดนะครับ
ค่ะ
ใหญ่มากๆ แล้วก็เดี๋ยวไม่รู้พี่แจ็คจะได้ไปไหมถ้ามีเวลาผมจะพาไปข้างบนเนี้ย
มีอาณาจักรข้างบน
ข้างบนเนี้ยเราจะมองเห็นแบบท้องฟ้า
ใช่
อ๋อเหรอ
เห็นทุ่งนาเห็นอะไรเงี้ย เวลาเว
วิวสวยมาก
ใช่เวลาแดดออก เวลาตอนเย็นเวลากลางคืนจะสวยมาก
ค่ะ
ครับ สบายตา
อันมีนอกจากมีสตูดิโอมีแบบตึกที่เป็นแบบเซตเอาไว้ถ่ายละครเรื่องอื่นด้วยเนาะ
ใช่เป็น
ใช่ครับ ข้างนอก
อ๋อ
เป็นจำลองจำลองแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในการถ่ายทำละครยาว
ครับ
ค่ะ
ในในในสถานที่อ่า
ทั้งย้อนยุคทั้งอะไรเงี้ยจะมีหลายรูปแบบ
พีเรียดต่างๆมีหมดเลยครับ
ค่ะก็ต่อไปนี้ก็จะมาใช้ชีวิต
ครับ มีสระน้ำด้วยนะ
จริงนะคะ
เอาไว้ถ่ายใต้น้ำ
อุ้ย
คือว่าเราเราจะรื้อรื้อพื้นออกข้างจริง
เออ
ๆ ครับ แล้วข้างใต้เป็นแบบเป็นเอาไว้เพื่อเพื่อถ่ายใต้น้ำเวลาที่มีซีน
ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่พี่โน่เคยถ่ายเรือนแพอะที่แบบดำน้ำลงไปกับนางเอกอ่ะต้องไปต้องไปจ้างเขาถ่ายจ้าง
ครับ ไปถ่ายที่คลองแสนแสบครับตอนนั้น
ก็จะ
เอาบ้าเหรอ
ไม่ใช่
ค่ะ
ต้องไปเช่า
ไปไปถ่ายอีกที่หนึ่งใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้มีของเราเป็น
ใช่
ค่ะ
เป็นเป็นของเราเองเลย
ใช่ครับ ครับ
ก็จะสะดวกสบายมากขึ้น
ครับ
ค่ะแต่ฉากวันนี้คือพี่คือพี่โน่ก็พูดก็ในเรื่องคือตอนนั้นบวชตอนนี้ผมขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
เป็นกัปตันหล่อแล้วเป็นอีก
เอ่อไม่มั่นใจว่าหล่อไหมก็แล้วแต่คนชอบครับ
อ๋อ
หล่อค่ะแต่ทราบว่าตอนนี้มีนักแสดงมามามาเพิ่มพี่นิโคเทริโอเป็นไงบ้างคะได้เจอบ้างยัง
ครับผม ครับ
น่ารักครับพี่นิโคลก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันกับคอนเสิร์ตต่างๆกับพี่นิโคลแล้วก็วันนี้มาได้ร่วมงานแสดงก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่นิโคลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แกเป็นคนน่ารักอยู่แล้วฮะ
เออ
ก็ก็รู้สึกว่าเออแต่ว่ายังยัง เออคือได้ได้เข้าฉากด้วยกันแล้ว
เออ
ก็รู้สึกว่าเออเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆครับผม
เออค่ะเห็นบอกว่าพี่โน่มีเขินด้วยเหรอคะเขินพี่กี้ เขารู้ได้ไงใช่ไหมเคยไหม
ก็
มีผมก็เขินครับเวลาเขายิ้มให้อะไรเงี้ย
มีนะครับ มีมีครับ มีครับเขาน่ารักครับเขาน่ารักเขาสวยแต่ว่าผมเคยร่วมงานกับเขาตอนบุหงาหน้าฝนแล้ว
อ๋อ
ใช่แต่ว่า
เคยเจอ
เจอครั้งนี้น่ารักกว่าเดิมอีกเออ
ค่ะแต่ว่าถ้าใครติดตามลูกพี่ลูกน้องเนื้อเรื่องมันก็จะมี
เข้มข้นขึ้น
คอนฟ lict นิดนึงว่าพี่นิโค
หนักพวกพวกเรามากๆวันนี้ถ่ายกันประมาณยี่สิบเอ็ดกว่ายี่สิบกว่าซีนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามี reshoot ด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของเออ ทรงผมผมมันยาวกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยต้องไปตัดเพิ่มใช่ต้องไปไถข้างออกอะไรเงี้ยครับก็ต้องแก้กันเยอะอยู่วันนี้คง
continue อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนกันไหมครับน่าจะประมาณตีหนึ่งหรือตีสอง
เอามาก
ครับผม
จริงๆครับตั้งแต่เช้านะ
เดี๋ยวพี่ จริงเหรอคะพี่กันเดี๋ยวพี่กันไปนางงามแล้ว
ใช่เดี๋ยวไปซ้อมนางงามพี่โน่ก็เสร็จแล้วนี่
แหมมีความสุข
ไปซ้อมทำไมอะนางงามเราเป็นผู้ชายอะไปซ้อมเขาทำไม
งานประกาศผล Miss Universe
ซ้อมประกวดซ้อมร้อง
อ๋อซ้อม
ครับ
เพลงอ่ะไม่ได้ซ้อมแบบต่อย
อ๋อนึกว่าไปซ้อม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันวันวันประกาศผล
พรุ่งนี้ ใช่
อ๋อครับ
นะครับผม
นี่คงจะมีความสุขแล้ว
ใช่ก็จะไปได้ไปดูนางงาม
ค่ะ โอ้
อยากได้อะไรไหมเดี๋ยว
ไม่ไม่ครับคือผมเป็นคนที่มุ่งงานแล้วก็
มาแล้วครับมาแล้วครับ
คือผมเป็นดูดูคือชื่นชมเขาในความสามารถหรืออะไรเงี้ย
ขยี้ ครับ
ขยี้
ครับจะไม่ต่างกันกับน้องผมนิดนึง
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับวันไหนนะวันไหน
พรุ่งนี้
กี่โมงนะเดี๋ยวไลน์ไลน์บอกพี่หน่อย
ประมาณสองทุ่ม
หาที่นั่งหาที่นั่งนิดนึง
หาที่นั่งได้ครับ
ครับผม
ค่ะ
เอามือถือเข้าไปได้ไหม
จะไปถ่ายรูปเขา
ฮะ
ขอเบอร์
ไม่ใช่ผมขอเบอร์ก็หนักไปไอ้ถ่ายรูปก็ทุเรศขอเบอร์ก็หนัก
อ๋อ
คือจะเอาไปติดต่อกันไงเผื่อเข้าไปแล้วไม่ไม่เจอใครก็จะโทรถามกันว่าเอ๊ะ
อ๋อ
ค่ะ
กันนั่งตรงไหน
ถลอกถลอกถลอกปะเนี่ย
เปื่อยหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
แชร์กันไปกันนิดนึง
ครับ
ค่ะแต่ฝากถึงแฟนๆลูกพี่ลูกน้องตอนนี้ก็คือในในเรื่องนะเล่าให้ฟังหน่อยจ้ากับ
ครับ ครับผม
คุณปันนี่แน่นแฟนแล้ว
ครับก็
คุณธันวันว่า
อย่าเพิ่งฝากถึงเรื่องครับตอนนี้ต้องบอกว่าซิทคอมได้รางวัลครับผมเอ๊
จากกรมสุขภาพจิต
กับ ใช่ครับผมอ่า
ครับดารานำหน้าตาดีที่สุดนะครับผมเราดีใจมากๆอ๋อ
ไม่ใช่ ทั้งเรื่องทั้งเรื่อง สาขาส่งเสริมสุขภาพจิตนะครับผมจากกระทรวงสุขภาพจิตไอ้กรมสุขภาพจิตกระทรวง
อ๋อครับผม
ใช่
สาธารณสุขครับผมก็
ผม
ค่ะ
เป็นเป็นรางวัลที่ภูมิใจมากนะเป็นปีแรกที่เราได้รางวัลนี้ก็รู้สึกดีใจก็ก็เป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยครับ
ครับ
ค่ะพี่โน่รู้สึกไงคะวันนั้นพี่การเป็นตัวแทนไปรับ
ประโยคนี้นะผมพูดตัดออกไปนะแต่ว่าผมคิดออกมาได้มุกหนึ่ง
ได้ค่ะ
เราได้รางวัลอะไรนะส่งเสริมสุขภาพจิต
ส่งเสริมสุขภาพจิต
มีรางวัลหนึ่งที่เราไม่ได้ออกมาเป็นข่าวนะครับ
นั่นคือรางวัล
มีปัญหาทางจิตครับ ครับลืมลืมไปครับครับผมตัดออกไปตรงนี้
ค่ะอ่ะ
เขา
แต่ว่า
ครับ
ตัดไม่ได้อันนี้เทปทีมผมไม่เคยตัดคือออกยาว
ค่ะ
เอาครับยังไงต่อครับงั้น
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่โน่ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะพี่โน่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศ
ครับผม
ครับได้ได้ได้เลยครับ
โดนบีบเวลาครับผม
ครับ
ค่ะลุยต่อค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าจ๋าค่ะวันนี้เรามาที่สตูดิโอใหม่เป็นไงบ้างคะจะบอกว่าตอนนี้หนาวมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
แอร์มันใหม่
หนาวมากค่ะ ตอนนี้แบบต้องการผ้าห่มไม่เป็นไรสัมภาษณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปห่มเลย
ใช่ค่ะอ่ะเป็นสตูดิโอใหม่วันที่สองแล้วป่ะคะหรือว่าวันแรก
วันที่สองค่ะ วันที่สองก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีโอกาสได้ไปไหว้ศาลพระภูมิ แล้วก็ไหว้เจ้าที่เรียบร้อยค่ะ
อ่าเขาเนี่ยยังไม่ไหว้เลย
อ่ะรีบไปไหว้นะคะ หลังจากนี้
ค่ะพูดถึงเรื่องราวในเรื่องตอนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือมีพี่นิโคเข้ามาเป็นตัวละครใหม่เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ ก็สนุกเลยค่ะคือได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นอาจจะเป็นกิ๊กเก่าคุณหมอตั้มแต่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงจริงๆต้องต้องอุบไว้ก่อนเพราะว่าแค่ต้องติดตามดูเพราะว่าเราเป็นอีกบ้านหนึ่งเขาก็อาจจะเป็นที่ปันกับธันวาอาจจะมาปรึกษาบ้างหรือยังไง
อืม ต้องติดตามดูเนาะ ค่ะ อ่า ค่ะส่วนจ้าจ๋าถ้าใครติดตามตอนนี้กับกับปันนี่หวานกันมากอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะก็เหมือนกับแอบกุ๊กกิ๊กกันแต่คุณพ่อไม่รู้พ่อหมงพี่เป็ดยังไม่รู้ค่ะ
อ่า อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะผูกพันอยู่กันมาปี
ปีได้ปีหนึ่งแล้วค่ะปีครบปีแล้วก็สนุกมากเลยรู้สึกแบบผูกพันแล้วก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากพี่ๆหลายๆคนเยอะมากในเรื่องการแสดงด้วยซึ่งเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆยากเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะลูกพี่ลูกน้องก็คว้ารางวัลจากกรมสุขภาพจิตด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
<laughs> ดีใจมากค่ะเพราะพอรู้ปุ๊บนี่แบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ร่วมมือกันเป็นทีมแล้วก็
อืม ค่ะ
เหมือนกับได้ทำสร้างสรรค์ผลงานให้ทุกๆคนได้ดูแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกคนที่ให้คำแนะนำเราแล้วก็ทำให้เราแบบได้รางวัลนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งทีมเลย
อืม เพราะว่ามีรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นเราด้วย
ใช่เราก็เราก็ ชั่วโมงบินน้อยสุดด้วยก็เนี่ยต้องได้จากพี่ๆด้วยค่ะจริงๆเขาก็เก่งกันหมดเลย
ค่ะพูดถึงตัวจ้าจ๋าในเรื่องก่อนจะมีพัฒนาการไงต่อไปคะ
ตอนนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยอย่างเพิ่งเริ่มถ่ายเมื่อวานรู้สึกว่าเจ้าระเบียบขึ้นแล้วอะค่ะกลายเป็นว่าเนี่ยมีมีความเป็นเจ้าระเบียบมากขึ้นเรื่องร้านเรามีร้านเนี่ยเราก็จะคุมเรื่องร้านเรื่องคุมการเงินคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อ๋อ
หลายอย่างเริ่มจะมีละนิดนึงนิสัย
เริ่มจะแบบดราม่าเข้ามานิดนึง
นิดนึงใช่ค่ะ
ค่ะติดใจยังคะลูกพี่เอ่อซิทคอม
ติดใจค่ะเพราะว่า เวลาไปไหนตอนนี้คนจะเรียกไม่ได้เรียกชื่อมัดหมี่เรียกจ้าจ๋าตลอดเลยอ้าวพี่จ้าจ๋าพี่จ้าจ๋าแล้วก็เฮ้ยจำได้ด้วยล่าสุดไปโรงพยาบาลพระมงกุฎ
อ๋อ
<laughs> แล้วแบบไป
ไปดู
ไปใช่แล้วก็แบบมีคนออกมาจากลิฟต์แล้วก็เรียกพี่จ้าจ๋าพี่จ้าจ๋าแล้วก็ดีใจเลยนะใช่จำได้
อืมค่ะก็ติดตามดูนะคะทุกวันอาทิตย์เลย
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ หนาวหนาว
<laughs> หนาว
หนาววันวันอาทิตย์บ้านที่มีรัก
หนาว ใช่วันนี้ไม่รับวันอาทิตย์วันวันวันเสาร์นะคะตอนหกโมงเย็นใช่ลูกพี่ลูกน้องช่องเก้า
อืม ค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องของมัดหมี่ที่อยากให้ฝากที่ถ่ายจนหลังนางลอกมาแล้ว
หลังลอกแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะกลับมาขาวใหม่เพราะหยุดได้
ตัวจะแบบว่าลอกได้อ๋อ
ก็พันท้ายนรสิงห์ค่ะตอนนี้มันมีเหลืออีกแค่เจ็ดซีนเท่านั้นจะเสร็จแล้วก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับ
อ๋อ ค่ะ
ภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องแรกของมันมีด้วยนะคะเป็นมือใหม่มากแล้วก็พยายามสู้เต็มที่
มีเรื่องต่อไปยังคะติดต่อ
ยังค่ะแต่ว่าจะมีงานจะมีหนังสือจะทำหนังสือมัดใจ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเพราะถ้าใครจะตามอินสตาแกรมน้องมัดหมี่จะมีกรอนมา
ใช่มัด ใช่มีกลอนหรือคำคมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นประสบการณ์ที่มาจากของตัวเองบ้างหรือว่าจากเพื่อนฝูงหรือว่าจาก inspiration จากคนที่แบบเป็นครูเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามที่มาสอนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้คำที่คิดเขียนออกมาเพราะว่าเป็นคนชอบแต่งเพลงอยู่แล้วด้วย
ค่ะ อ่า
ก็จะเขียนออกมาได้แล้วก็ by มัดหมี่ says
อืม
ใช่แต่ชื่อหนังสือจะเป็นมัดใจ
ค่ะมัดหมี่แต่มัดใจ
ค่ะ ใช่
จะได้ดูจะเปิดตัวตอนไหนคะเนี่ย
แปดกันยาค่ะเดี๋ยวฝากด้วย
อุ้ย
อีกตั้งนานคือคือต้อง
อีกตั้งนาน
plan ไว้ก่อนค่ะกลัวพันท้ายยังไม่เสร็จ
ต้องเซิร์ฟไปก่อนเนาะ
เซิร์ฟไว้ก่อนค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ทุกอย่างก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังคุยกับพี่ๆอยู่เพราะว่าตอนนี้เรื่อง illustration ใช่ค่ะ
เขียนงาน ค่ะแต่ว่าเห็นบอกว่าจะให้อเนมมาช่วยงานด้วย
ใช่ก็จะมีวงเกสโนวา
ค่ะ
มามาช่วยร่วมร้องแล้วก็ Yellow Fang ด้วย yes ใช่
ค่ะ อาจจะเกิด spark อีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่ค่ะเป็นพี่น้องกันเลยค่ะก็ที่บ้านก็รู้จักกันไม่มี return ครับ
ทำงานเยอะไม่มีมีแฟนไหมคะ
ยังค่ะ ขออยู่อย่างนี้ไปก่อนรักแต่งกับงานก่อนเนอะ
อาจจะมีแบบจิ้นกับกันอาจจะมีนู่นนั่นนี่แต่ว่า
จิ้นในละครค่ะ
อืม
นะตัวจริงเอ่อว่างค่ะว่างมากค่ะตอนนี้จริงๆ
แล้วแล้วถ้าคนมาจีบอะคะเปิดไหม
เปิดค่ะอ่ะต้องคนมาจีบเปิดอยู่แล้วแต่ว่าก็เราไม่ได้ปิดอยู่แล้วค่ะ
อืม คนไม่กล้าจีบมันมีอะสิ
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็มามาได้ค่ะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ดุค่ะ
เป็นคนปกตินะเนาะ
เป็นคนปกติค่ะแต่เป็นคนค่อนข้าง hyperactive นิดนึงแบบเขาทำทำอะไรค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
อาจจะตามไม่ทันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะล่าสุดฝากซิทคอมหน่อยค่ะอืม
ใช่ ขอฝากซิทคอมใช่ฝากซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะคะวันนี้เรามาถ่ายสตูใหม่ด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าแล้วก็นักแสดงทุกๆคนทีมงานทุกคนด้วยเพราะเราตั้งใจเต็มที่เพื่องานอันนี้ค่ะ
ตู้ใหม่ด้วย ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับเธอถ่าย